การทำงานทุกอย่างย่อมต้องมีปัญหาข้อขัดข้องเกิดขึ้นบ้าง เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะต้องรีบปฏิบัติแก้ไข ไม่ปล่อยทิ้งไว้ให้เกิดความเสียหายแก่งานได้ ผู้ปฏิบัติบริหารงานจึงต้องเอาใจใส่ติดตามผลการปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิด จักได้ทราบถึงปัญหาสาเหตุที่เกิดขึ้น และปฏิบัติแก้ไขได้ถูกต้องทันท่วงที พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏ ณ อาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2539 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 9 ค่ำเดือน 2 ปีชวด และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง สาธารณภัยกับหน่วยงานความมั่นคงค่ะ ท่านผู้ฟังคะ จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน ทำให้เห็นชัดว่าแนวโน้มสถานการณ์สาธารณภัยจะมีความรุนแรงมากขึ้น และเป็นภัยร้ายแรงที่จะคุกคามต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและของประเทศ ซึ่งส่งผลกระทบต่อทิศทางการพัฒนาประเทศในอนาคตอีกด้วย ดังนั้นเมื่อทบทวนผลการปฏิบัติ ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ผ่านมา ได้สะท้อนปัญหาและความท้าทายต่อการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้าง กระบวนการ และองค์ความรู้ จึงจำเป็นต้องมีการพัฒนาระบบการป้องกัน การเตรียมความพร้อม และการสร้างภูมิคุ้มกันในการจัดการสาธารณภัยของประเทศให้เข้มแข็ง ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วย ความมีเหตุผล และความพอประมาณในการจัดการสาธารณภัย รวมทั้งการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการรับรู้ ปรับตัวกับผลกระทบและความเปลี่ยนแปลง โดยอาศัยความรู้และคุณธรรม ในการจัดการสาธารณภัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างยั่งยืน แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 พุทธศักราช 2560 ถึง 2564 มุ่งให้สังคมมีภูมิคุ้มกัน เพื่อเตรียมพร้อมรองรับกับสาธารณภัย โดยการยกระดับขีดความสามารถในการรับมือ และปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และภัยพิบัติทางธรรมชาติ ควบคุมและลดมลพิษ และพัฒนาระบบบริหารจัดการ พร้อมทั้งเพิ่มบทบาทประเทศไทย ในเวทีประชาคมโลกที่เกี่ยวข้องกับกรอบความตกลง และพันธกรณีระหว่างประเทศ นอกจากนี้ นโยบายความมั่นคงแห่งชาติ ได้กำหนดให้มียุทธศาสตร์การเตรียมพร้อมแห่งชาติ พุทธศักราช 2557 ถึง 2561 เป็นกรอบทิศทางการดำเนินงานของหน่วยงานและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยมุ่งเน้นให้คนในชาติมีภูมิคุ้มกัน มีส่วนร่วม และผนึกกำลังทุกภาคส่วน ภายใต้การบริหารจัดการแบบเบ็ดเสร็จ ทั้งนี้การดำเนินงานจะเชื่อมโยงกับแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พุทธศักราช 2558 ภายใต้พระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พุทธศักราช 2550 และแผนบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงกลาโหม ดังนั้นจึงเป็นที่ประจักษ์ว่านโยบายระดับประเทศได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของประเทศที่มีประสิทธิภาพ ได้สอดคล้องกับนโยบายระดับโลก ภายใต้บริบท การจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัย ซึ่งเป็นการนำแนวคิดเรื่องความเสี่ยง มาเป็นปัจจัยหลักในการจัดการสาธารณภัย จากเชิงรุกไปสู่การจัดการอย่างยั่งยืน ซึ่งประกอบด้วยการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัย การจัดการในภาวะฉุกเฉิน และการฟื้นฟูให้มีสภาพที่ดีกว่าและปลอดภัยกว่าเดิม พร้อมทั้งได้ตระหนักว่าการจัดการสาธารณภัยในปัจจุบัน ไม่ได้เป็นเรื่องเฉพาะของประเทศไทยเพียงประเทศเดียวเท่านั้นแล้ว เพราะฉะนั้นการส่งเสริมความร่วมมือกับต่างประเทศ จึงเป็นอีกบทบาทสำคัญที่ต้องกล่าวถึงในการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัยของประเทศ ท่านผู้ฟังคะ พระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พุทธศักราช 2550 กำหนดให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย เป็นหน่วยงานหลักในการบูรณาการงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของประเทศ โดยทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งพลเรือน ตำรวจ ทหาร และภาคเอกชน ซึ่งในการดำเนินงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของประเทศไทยที่ผ่านมา ประสบปัญหาในเชิงโครงสร้าง การบริหารงาน และอุปสรรคในการระดมสรรพกำลัง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในภาวะวิกฤต และภาวะฉุกเฉิน โดยเพิ่มนิยามของการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ให้รวมถึงในกรณีที่เกิด หรือคาดว่าจะเกิดสาธารณภัย ตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้วย โดยให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมน.
มีอำนาจหน้าที่เสนอแผนและแนวทางในการปฏิบัติงานและดำเนินการต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ โดยแผนและแนวทางนั้นต้องคำนึงถึงความสอดคล้องกับแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กอรมน ได้จัดทำแผนรองรับบทบาทหน้าที่ดังกล่าว โดยผอ.รมน.ได้กรุณาอนุมัติแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกอรมน เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2562 และผ่านการพิจารณาเห็นชอบจากคณะกรรมการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 แผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกอรมน มีความสอดคล้องกับแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พุทธศักราช 2558 ซึ่งเนื้อหาสาระหลักของแผนดังกล่าว กอรมนจะมุ่งเสริมการปฏิบัติให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และไม่ซ้ำซ้อนกับการปฏิบัติของหน่วยงานอื่น โดยมีกลไกหลักในการปฏิบัติคือ กอรมนภาค และกอรมนจังหวัด ด้วยการบูรณาการ อำนวยการ ประสานงาน และเสริมการปฏิบัติกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน หน่วยทหารในพื้นที่ และกลุ่มมวลชนในเครือข่ายกอรมน สำหรับบทบาทของกอรมนภาค จะประสานการปฏิบัติกับกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในระดับต่างๆ เพื่อร่วมปฏิบัติ หรือเสริมการปฏิบัติ การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่กอรมนภาค โดยเฉพาะกรณีที่เกิดในพื้นที่ตั้งแต่ 2 จังหวัดขึ้นไป ในส่วนของกอรมนจังหวัดจะร่วมปฏิบัติงานในศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งเป็นผอ.รมนจังหวัด เป็นผู้สั่งการควบคุมและบัญชาการในการระดมสรรพกำลังทรัพยากรจากฝ่ายพลเรือนและภาคประชาชน ทำให้เกิดเอกภาพในการจัดการกับสาธารณภัย ไม่เกิดความซ้ำซ้อน และนำไปสู่การบูรณาการอย่างแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นในระดับปฏิบัติการ นอกจากนั้นในกรณีจำเป็นเร่งด่วนที่ยังมิได้มีการประกาศเขตพื้นที่ประสบภัยพิบัติ และประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉิน กอรมนภาคสามารถสั่งการหรือประสานการปฏิบัติ ให้กอรมนจังหวัด หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนหน่วยงานทหารในพื้นที่ และกลุ่มมวลชนในเครือข่ายกอรมน ดำเนินการเตรียมการก่อนและเกิดเหตุสาธารณภัยโดยทันที เพื่อยับยั้ง ป้องกัน หรือลดการสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจากสาธารณภัยที่เกิดขึ้น ท่านผู้ฟังคะ ภัยพิบัติเป็นเรื่องที่บางครั้งเราไม่สามารถทราบล่วงหน้าว่าจะเกิดขึ้น ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของประชาชนชาวไทยทุกคนที่ต้องมีส่วนร่วมในการจัดการอย่างยั่งยืน ด้วยการเตรียมความพร้อมและเรียนรู้ที่จะอยู่กับภัยพิบัติเพื่อลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ 7 มกราคม เป็นวันที่ 7 ของปี หรือวันที่ 8 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 358 วันในปีนั้น วันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2152 กาลิเลโอ กาลิเลอี นักดาราศาสตร์ชาวอิตาลี สังเกตดวงจันทร์บริวารขนาดใหญ่ของดาวพฤหัสบดีเป็นครั้งแรก วันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2331 สหรัฐอเมริกาจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งแรก ผลปรากฏว่า จอร์จ วอชิงตัน ได้รับเลือกตั้งเมื่อการเลือกตั้งเสร็จสิ้นในอีก1เดือนต่อมา วันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2443 วันสถาปนากรมแพทย์ทหารบก สังกัดกรมยุทธนาธิการ ทำหน้าที่เกี่ยวกับกิจการรักษาพยาบาลทหาร วันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2456 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดโรงเรียนเพาะช่าง วันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2491 วันสถาปนากรมยุทธศึกษาทหารอากาศ กองบัญชาการฝึกศึกษาทหารอากาศ วันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2527 ประเทศบรูไนเข้าเป็นสมาชิกลำดับที่ 6 ของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป ลูกหลานเหลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธา อาศัย อนาคตจะ นี้ประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลายถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว ลูกหลานเหลนหลนภายหน้า จะได้มีพระสุภาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลายถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย